เฮ้ย
โคกเลยเนาะ
เป็นแปด
อาจจะปูนไม่พอ
อืม
จะไม่ได้ขีดโคตร
เออเห็นมากเลยละเอียด
ครับวันนี้เราจะมาเบิ่งวิธีผสมปูนกันนะครับ ใส่ทราย หกบุ้งกี ทรายหยาบหกบุ้งกีครับนี่ใส่เข้าไปแล้วใส่เข้าไปแล้วนี่ สมปูนแบบ เทเทพื้นนะครับ
ปูนไป
หามบ่ปูน
สามเจ็ด
คนเดียวหรือเปล่า
ก็ก็กินแบบกระสอบไปเลย
บึบ
หน่วย
ปูนปูนเขาสิใส่เครื่องไว้ครับปูน มันจังบ่หนักแห้ง โอ้ เบิ้งนี่เบิ้งครับเดี๋ยวช่างนึงเพิ่นสิผสมให้เบิ้งมาดิ
วิธีผสมมัน
วิธีผสมต้องกวนครับกวนให้มันเข้ากันก่อน ผสมให้มันเข้ากันก่อนครับ ง่ายๆครับบ่หนักแห้งเฮา
เอามัน
น้ำใส่จะคู่น้ำ
มัน
หกคู่
อ่ะน้ำมา
อ้าวเขาก็สิใส่ ขั้นตอนต่อไปผสมเข้ากันดีแล้วเขาก็สิใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำเข้าไป หนึ่งถัง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าใส่น้ำไว้หกกระแป๋งนะครับแล้วก็สีแซ่ไว้ประมาณจัก สิบนาทีเดี๋ยวสิบนาทีเราค่อยมาเบิ่งกันไปครับว่ามันจะเป็นสภาพไหน
อัดสาร เอ๊ะเอ้าหลุมนี่ยังไม่ถูกไปได้หลุมนี่
ผ่านไปแล้วครับสิบนาที ให้หน้ามันยุบกันครับนี่หน้ามันยุบแบบนี้ เออมันคนง่ายครับไม่ต้องเปลืองแห้ง เออเบิ่งสร้างหนึ่งเพิ่นสิคนให้เบิ่งนี่ อ่าเห็นบ่บ่ต้องเปลืองแห้งคนเลยครับนี่
น้ำหลายน้ำหลายเนาะ น้ำหลายบ่
บอบอบอพอดีพอดีครับพอดี เดี๋ยวช่างเล็กก็สิเอาหินใส่ เจ็ดบุกี้ อืม บ่เปลืองแห้งครับบ่เปลืองแห้งแบบนี้ นะครับค่อยๆคนค่อยๆครับนี่ บ่ต้องคนแห้งครับ บ่เมื่อยแห้งครับ เออลืมบอกครับปูนเขาใช้ปูนนกเพชรนะครับเด้อเป็นปูนโครงสร้าง ปูนนี่ต้องใส่นกเพชร ใส่อย่างอื่นบ่ค่อยแข็งมันบ่แข็งแรง นะครับเริ่มนัวแล้วเริ่มนัวแล้ว ใส่ไปค้นไปครับมันจะมันมันมันจะบ่หนักแห้งเขา ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
รัวเนาะ รัวมันมันรัวว่ะ
อ่า
เออเขาเรียกโอเลี้ยง
เอ๊ะเลยครับนี่ครับ ซ้ายหก หินเจ็ดครับ ปูนเครื่องลูก น้ำหกคุ ตอนนี้เทได้เลยครับนี่เทได้แล้ว นัว นี่ตักก็ง่ายครับ แต่มื้อนี้ครับไม่ได้เทพื้นนะครับเด้อ เอาเทตะหม้อ เอาเทฐาน ทั้งเรียกกับตักง่ายครับนี่ นะครับวิธีผสมปูนเขาครับ แต่คลิปนี้ก็ช่างจ่อยก็ขอจะไว้แค่นี้นะครับเด้อไผมักไผชอบคลิปบ้านๆแบบบ้านเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หาอยากหากินก็ฝากกดหัวนิ้วโป้งมือกด แชร์กดติดตามกระดิ่งกิ้งก้างกิ้งก้างได้เด้อครับเด้อ แล้วคลิปนี้ก็สวัสดีครับ